สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีคอลเลกชันของ Drifter Christy Louis Majorette มาให้ชมกันครับ <laughs> นะ ขับรถ Nissan Cefiro A สามหนึ่ง โอ้โห งาน Majorette นะ เออทำออกมาได้สวยนะครับทุกคน Nissan Cefiro A สามหนึ่ง เป็นรถที่สวยมีรายละเอียดดีมากครับทุกคน นี่นะครับนะนี่ Nissan Cefiro A สามหนึ่ง ครับทุกคนนะดูฝากระโปรงนี่เปิดได้นะ เออนี่ครับฝากระโปรงเปิดได้นี่ลายสวยนะโลโก้ Majorette นะเบอร์เจ็ดสิบนะหลังคาก็มีโลโก้ Majorette นี่ด้านข้างโอ้โหรายละเอียดใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะโลโก้ Majorette ล้อเฉียวทีเดียวนะหกก้านตัวนี้เป็นล้อยางด้วยนะทุกคนนะล้อยางด้วยรายละเอียดใช้ได้ดูด้านนะดูด้านหน้านี่ ไฟหน้าไฟเลี้ยวกระจังหน้าแม้ทำได้สวยครับทุกคนนะโอ้โหนี่ด้านหลังมาเต็มครับทุกคนโลโก้ Majorette ไฟท้ายโลโก้นี้นะโอ้โห อยู่ในคอลเลกชันของคริสตี้หลุยส์นี่แจ่มทุกคันนะทาง Majorette เขาจะทำมาในคอลเลกชันนี้ก็ จะมีอยู่สี่แบบนะก็จะเป็นนี่ครับทุกคนล้อสีดำนะครับล้อสีดำแล้วก็คันนี้ก็จะเป็น ล้อสีขาวนะทุกคนโอ้โห ล้อสีขาวนะ นะครับทุกคน เก็บให้ครบเซตแล้วครับทุกคนล้อสีขาวแล้วก็ จะมีแบบตัวนี้จะเป็น ล้อสีแดงโอ้โห แจ่มทุกคันดูรายละเอียดใช้ได้นะครับนะลวดลายของรถ Nissan Cefiro A สามหนึ่ง คันนี้แจ่มมากครับนะสามสีนี้ของล้อแล้วยังมีอีกแบบหนึ่งทุกคนนั่นก็คือ ล้อสีทองอือหือนะทุกคน ล้อสีทองโคตรแจ่มเนี่ยคันนี้พี่กิตมีลายเซ็นของคริสตี้หลุยส์ด้วยนะนี่ครับเซ็นให้ C ถูกคุณนะโอ้โหเป็นความประทับใจมากพี่กิตไปเจอกับคริสตี้หลุยส์ที่ งานมอเตอร์โชว์ครับทุกคนครับที่งานมอเตอร์โชว์คริสตี้หลุยส์ก็ได้เซ็นชื่อให้นะครับให้รถคันนี้พี่กิตมาด้วยล้อสีทองโคตรแจ่ม limited เลยครับใครอยากได้คอลเลกชันของคริสตี้หลุยส์ลองไปตามหาที่ห้างสรรพสินค้าหรือตามเซเว่นได้นะจะเป็นแพ็คแบบนี้ครับทุกคนแพ็คใหญ่ๆเลยเป็นแพ็ค deluxe car มีรถนะล้อยางแล้วก็มาพร้อมกล่องทุกคนนะเป็นลักษณะนี้เก็บสะสมให้ครบคอลเลกชันซีรีส์หนึ่งเขาจะเป็นล้อดำล้อขาวล้อแดงแล้วก็ limited เลยครับล้อสีทองคันนี้นะครับยิ่ง limited อีกมีลายเซ็นของคริสตี้หลุยส์นอกจากนี้สำหรับสายสะสมคอลเลกชันนี้ต้องไม่พลาดนะมีนะครับโปสเตอร์ของคริสตี้หลุยส์พร้อมลายเซ็นแล้วครับทุกคนนะอันนี้พี่กิตก็ไปได้มาตอนงานมอเตอร์โชว์ครับคริสตี้หลุยส์ก็เซ็นให้เอาเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับสำหรับคอลเลกชันของคริสตี้หลุยส์ Nissan Cefiro A สามหนึ่ง ครับทุกคนครับ ใครสนใจคอลเลกชันของ Drifter Christy Louis งาน Majorette นะ Nissan Cefiro A สามสิบเอ็ด ลองไปหาดูที่ห้างสรรพสินค้าครับทุกคน พี่กิตยังเห็นมีวางจำหน่ายอยู่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ